เงียบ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  เงียบเงียบ เถียงเถียงอันนี้ อันนี้ไม่ใช่กลัวไม่กลัวเลยแหละจะบอกให้ นี่ไปแล้วดูนะครับยกหางสวยมากนะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวขึ้นเฟซไว้นะครับขึ้นชื่อ เจ้าของไว้ให้นี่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 ดูการ โอ้ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะดำน้ำยิงปลาป่วนหญ้าแพงโกล่าป่วนสาระขี่ม้าแอลป่วนผีและตกปลานะจ๊ะ สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะวันนี้นะครับมาป่วนกันที่หัวหิน นี่พามาดูม้าอาราเบียนเลือดร้อยนะครับเลือดแท้นะครับพ่อเป็น อาราเบียนขาวจั๊วนะครับขาวแท้เลยนะอยู่นครสวรรค์นะครับ พี่เขาขนจากหัวหินไปนครสวรรค์เพื่อที่จะเอาพ่อ นะครับใจรักล้วนๆนะครับดูนะครับนี่นี่นี่ตัวผู้ด้วยนะครับ
หกเดือนนี้ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ดูนะดูหน้านะครับหน้าหักไม่ต้องใช้อะไรมาบีบเลยนะหักเองนะครับดูนะ โครงสร้างโครงสร้างหนามากนะครับตัวผู้ คอหนานะครับดูสรีระเอวตูดนะครับ
เล่นเบียดเบียด
นี่ ดูจากแม่นะครับแม่ก็หักนะหักธรรมชาตินะครับนี่ อุ้ย นี่นะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ สามารถที่จะสอบถามพี่บรรจบได้นะมีมีเฟซอยู่เดี๋ยวขึ้นเฟซให้นะครับว่าใครอยากได้เจ้าตัวเล็กนี่ครับอันนี้ตัวผู้นะ ดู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 เดินเข้าหาเดินเข้าหา <laughs> อยากหยอก
วิ่งไหมดูวิ่งไหม
อยากหยอกอยากหยอก ขี้เล่นนะครับเมื่อกี้เอามือล้วงปากไป อยากแงบอยากเล่นอุ้มให้ใครอุ้ม ให้ยาอุ้ม ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับทริปนี้นะครับมาเอารถเทรลเลอร์นะครับแล้วก็เลยมาดูพี่เขานะครับแล้วก็มาดูอาราเบียนแท้ด้วยนี่ นะครับล่ำมาก กล้ามเนื้อนะครับสรีระโครงสร้าง โอ้หายห่วงเลยครับของแท้นะครับ เห็นไหม
วิ่งให้ดูไหม
นี่นี่นี่เออลองวิ่งให้ดูดีกว่าเนาะ ไปวิ่งโชว์หน่อยดิดูปากนะครับซนซนนะเด็กอ่ะมานี่จะแหย่ปากให้ดูมา
เดี๋ยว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 
มามาลูกมา ดูดูปากนะดูปากนะปากจะแงบเงีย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 บ เงียบเงียบ เถียงเถียงอันนี้ อันนี้ไม่ใช่กลัวไม่กลัวเลยแหละจะบอกให้ นี่ไปแล้วดูนะครับยกหางสวยมากนะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวขึ้นเฟซไว้นะครับขึ้นชื่อ เจ้าของไว้ให้นี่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 ดูการ โอ้
ห่วงแม่มันเดี๋ยวก็ให้แม่มันออกไป
ดูดู ยกหาง สวยนะครับยกหางสวยมาก โอ้ย นี่นี่ อายุ
หกเดือน
หกเดือนนี่หย่านมได้แล้วนะครับใครที่สนใจติดต่อได้แล้วนะ ดูนะครับดูดูดู พ่อนี้นะครับจ่ายลูกขาวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวรอถอดนะครับตอนนี้คอปากเริ่มไปละคอเริ่มมาแล้วนะครับ อกตัวเริ่มมาแล้วนะครับ แม่สูงเท่าไหร่นะพี่ ร้อยแม่ร้อยสี่สิบแปดนะครับ ดูดูมองหน้าดูมองหน้า
ทั้งแม่ทั้งลูก
หนามากนะครับกล้ามเนื้อ
แม่หกเดือน อย่าไป ม้าหมา
อ่ะอันนั้นอะม้าเล็ก อันเนี้ยไอคนเล็ก
ม้าไหนม้าไหน
แต่กวนป่วนพอกันเลย ดูดูดู
เวลาเขย่า
คึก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 
ไอ้ที่เขย่านี่คือหมายถึงให้มันวิ่งเหรอ
นี่
อ๋อ
นี่นี่นี่
อ่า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 
ดูคอนะครับดูช่วงคอหน้าหาง
ไปแล้วหมามาหาแล้วนะ
นี่ครับเสน่ห์ของอาราเบียนดูการเหยาะย่าง
นะ ไอ้ดูม้าวิ่งมันสวย
ดูดู แน่นมากเลย
ดูตอนมันวิ่งกัน
ดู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 
แอะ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 
ยกหางเป็นช่อ
แต่ชอบดูน้องวิ่งว่ะ
ติดแม่มันเดี๋ยวกัน
ชอบดูมันวิ่งไงมัน
ยังไม่หย่านมก็อย่างเงี้ยนะครับก็จะตามแม่ติดแม่นะครับ
อ่ะ อ่ะเนี่ย อ่ะ
อันไหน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 ทะลึ่งละ
อันนี้อันนี้อันนี้ เนี่ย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 
เอออย่าเข้าใกล้แม่แม่อย่าให้เข้าใกล้
ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะไม่เอา มันไม่ใช่ม้าเรานะ
ไอตัวเล็กนี่จะซนอยู่
อ่ะ
เออ
น่ารักเนาะมันวิ่งอะน่ารักโอ้โอ้โอ้จะขึ้นแม่ละ
ไม่ใช่ภู ใช่ภูไหม เริ่มซนแล้วนะครับตอนนี้ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับดูไปแล้ว เอฟ ซี เห็นนะชอบอาราเบียนนะครับทักมาถามพี่เขาได้เลยราคาผมไม่เปิดนะให้ถามเจ้าของเองนะ ผมไม่ได้ขายนะครับแล้วก็ไม่คิดจะเอาเปอร์เซ็นต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องคุยกับเจ้าของเดี๋ยวขึ้นเฟซเจ้าของไว้ให้ นี่นะครับ สวยนะดูหน้านะครับดูหน้า เรื่องหน้าเรื่องอะไรเนี่ยนะโครงสร้างนะครับสวยครับดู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 
ออกไปเดี๋ยวมันมากัดกู
ตอนใหม่ๆนะครับตอนเล่นม้าใหม่ๆเนี่ยบ้านะครับดูแต่อาราเบียนนะครับเพราะว่ามันสวยเงี้ยนะครับเรื่องการเหยาะย่างยกโคนหางนะครับ
ไปละ
มา ดีเกาให้ดีเกาให้ ดีเกาตะหนกให้ดีเกาตะหนกให้ดีเกาตะหนกให้เกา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  เกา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  เกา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  จุ๊บหน่อยได้ไหม จุ๊บได้ไหมฮะ นี่จุ๊บหน่อยได้ไหมฮะ จุ๊บหน่อยได้ไหมนี่จุ๊บหน่อยได้ไหมจุ๊บหน่อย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 จุ๊บนิดนึงจุ๊บนิดจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ยายจุ๊บเลย
เออจุ๊บตาด้วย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเร็วเร็ว มาเร็วนี่จุ๊บหน่อยเร็ว เร็ว เร็วนี่จุ๊บหน่อย เร็ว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 จุ๊บหน่อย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 
อย่าเข้าไปนะ
ไม่เข้านะสยามไม่เข้านะลูก
แต่ไม่ได้จับเธอนะ
เร็ว
เข้าไปไม่ได้นะ
อ่ะเกาตรงนี้เกาตรงนี้เกาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคคันตรงนี้คันตรงนี้ คัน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 จุ๊บ
เอามันก็อยู่เดี๋ยว
จุ๊บตาหน่อย
มันก็อยู่ไหม
จุ๊บตาหน่อยจุ๊บตาหน่อยดิจุ๊บตาหน่อยโอเค เก่งมาก เกาตรงนี้เกาตรงนี้เกาตรงนี้ เกาตรงนี้ด้วยไหม
ชอบไปเกา
เกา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 
มันถ้าจะคันนะ
มันไม่ใช่หรอก
มันสร้างไอ้ก็เลยสร้างไอ้เนี่ยครับ
อ่ะตรงนี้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 
สายสัมพันธ์อะไรเงี้ยเวลาม้ามันเกาให้กัน
อ๋อ
เกาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จุ๊บเลยจุ๊บหน่อย
แป๊บแป๊บเดี๋ยวอ้าปากเลี้ยวมาละ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเออจุ๊บปากด้วยเออ ไม่กลัวเห็นไหมจุ๊บด้วยอ่ะจุ๊บปากอ่ะอ่ะอ่ะจุ๊บตาด้วยจุ๊บตาเออเก่งเก่งเก่ง เก่ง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  ไม่ยากนะครับง่ายๆเลยนะ ตะล่อมแป๊บเดียวเอง นะนะจุ๊บหน่อยจุ๊บดีๆก่อนจุ๊บดีๆก่อนให้ดีจุ๊บดีๆก่อนจุ๊บดีๆก่อนจุ๊บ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  โอเคจุ๊บปากด้วยจุ๊บปากด้วย โอเค เย่ยอมไม่จุ๊บป่ะนี่ เออ <laughs> ง่าย ตัวเอาจริงๆนะชอบตัวผู้นะตัวผู้ง่ายนะ ตัวผู้นี่ถ้ามันชอบมันรักเนี่ยมันรักเลยนะซื้อใจกันแป๊บเดียวนั่นแหละ ตัวผู้นี่ยิ่งดื้อยิ่งยิ่งชอบ นะนะจุ๊บหน่อยจุ๊บดีๆจุ๊บหน่อยดิ คนนี้ขอจุ๊บหน่อยดินะ จุ๊บหน่อยได้ไหมได้ไหม มาเร็วเร็วจุ๊บหน่อยเร็ว เร็วเร็ว จุ๊บหน่อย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  เกานี่เกานี่เกานี่โอเคโอเคเกานี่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  เกานี่เกานี่เกานี่อันนี้ อันนี้เอี้ยวมานี่อ้าปากนะครับก็นิ้วสอดเข้าไป สอดเข้าไปเขาก็จะรู้แล้วว่าเราไม่กลัวเขา อ่านิ้วนิ้วนิ้วใส่ปากนิ้วใส่ปากอ่ะอ่ะอันนิ้วใส่ปากไว้อ่ะ ใส่ปากมา อันนิ้วใส่ปากไว้อ่ะอ่ะอ่ะเอาใส่ไว้อ่ะอ่ะ อ่ะเอาใส่ไปเลยอ่ะอ่ะ เอาใส่เลยก็จะงับไม่ใช่เหรอ ฮะ งับดีไม่ใช่เหรอ
เริ่มคุ้นกันแล้ว
ฮะ งับดีไม่ใช่เหรอ หืม งับดีไม่ใช่เหรออ่ะจุ๊บก่อนดีขอจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยได้ไหมจุ๊บหน่อยได้ไหม จุ๊บหน่อยเร็วอ่ะนิ้วนิ้วใส่ปากก่อนนิ้วใส่ปาก นิ้วใส่ปากก่อนเร็วเร็ว เร็ว มา เร็วจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บพอละจุ๊บแล้วไม่กวนละเร็วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บดีๆก่อนเร็ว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 จุ๊บก่อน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  เร็วเร็ว เร็วที่ เร็ว
ปกติเดินหนีนะเริ่มคุ้นกันแล้ว
จุ๊บหน่อย
เหรอ
จุ๊บหน่อยเร็ว
ไม่ยุ่งเลยครับเราแปลกหน้าไม่ยุ่งเดินหนีอย่างเดียว
อ๋อ
เกาตูดเกาตูดเกาตูดเด็กน้อยเกาตูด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 
อืม
เกาตูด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 เกาพุงด้วยเกาพุงด้วย เกาพุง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 
เจ้านี่ ใช่มายกเท้ายกเท้าล้างเท้าทำเท้าได้
เกาพุงเกาพุงเกาพุง
ทำเล็บทำอะไรนะ
อ่าเขา เขา
เคยเห็นคลิปของเขาเลยใช่ไหม
มือโปรอยู่แล้วครับ
เออ
เขามือโปรอยู่แล้ว
เกาพุงเกาพุงเกาพุง
อืม
เย่ ไอ้นี่
อันนี้ก็ทำเหมือนกันแล้วเหรอ
ครับ
อืม
เกาพุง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  ต้องมาเห็นมุมนี้แอบแอบเอาปากมาเล็มแล้วก็เอานิ้วแหย่เข้าไป
อ่า อืม
จะเล่นจุ๊บหน่อยดีจุ๊บหน่อยจุ๊บยุบแล้วพอแล้วไม่ไม่กวนแล้วไม่กวนแล้ว โอเคเก่งมาก เก่งมาก มาเร็วมา มาพอละไม่กวนละโอเคนะ ไม่ต้องตามได้ไหมไม่ต้องตามได้ไหม
ทีนี้ตามแล้วคุ้นแล้ว
ไม่ต้องตามได้ไหม
อืม
ไม่ตาม
อืม
ทีนี้ตามแล้วคุ้นกันแล้ว
มา
ปกติไม่เข้าหานะ
มา
เหรอ
ไม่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 
มา
อืม
เข้านะ คนแปลกหน้าเนี่ยไม่เข้าหา
นั่นแหละอ่า
มา
เริ่มคุ้นเริ่มคุ้น
มา มาดีไหม มา
อืม
เร็ว มา แป๊บเดียวเล่นแป๊บเดียวนะครับอันนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าลูกม้านะครับถ้ามีปฏิกิริยาที่ พ่อแม่ดีเลือดนิ่งนะครับแม่ไม่ก้าวร้าวเนี่ย ก็แป๊บเดียวเชื่อมกันแป๊บเดียวนะครับแต่แค่กล้านะเอานิ้วแหย่เข้าปากนะครับแล้วก็เกาตะโหนกยอมให้เขาดมเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองแต่จังหวะแรกอย่าพลาดนะเพราะว่าเวลาลูกม้าแงบเนี่ยมันแงบจริงให้ระวังแค่จุดนั้นจุดเดียวนะพอ ทำแบบว่าเหนือกว่าเขาได้เนี่ยแค่นั้นแหละเขาลงหมดเลยเขายอมหมดเลย มาลูกมา เมื่อกี้แม่ถ่ายมานะแม่อยู่นอกรั้วเขาจะเอี้ยวหน้าเอี้ยวหน้าปุ๊บเอาปากเนี่ยเงียบๆนะครับก็นิ้วแหย่เข้าไปเหมือนกับว่าลองแหย่หน่อยอีกทีดิกล้าไหมกล้าไหมนะแล้วก็จะบอกจุดก็คือให้เกาตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็สักพักเอาปากมาจี้ตรงนี้ก็คือเราก็เกาตามนี้เขาบอก เขาก็ยอมนะครับ แค่นี้เองนะครับโคตรน่ารักเลยถ้าอยากได้นะครับถามเดี๋ยวพี่ถามพี่เขา เดี๋ยวเฟซไว้ให้ น่ารักน่ารักน่ารัก
อืม
น่ารักนะ ไม่ดื้อ ง่ายนะครับเพราะว่าแม่ง่ายนะแม่แม่นิ่งนะครับก็เลยนิ่งไปด้วยกันหมดเลย ปามกันแป๊บเดียวอยู่เลยนู่นไปนู่นละสงบละ ก้มหัวแล้วอยากจะเล่นละ หาเรื่องมาละหาเรื่องมาละหาเรื่องแววตาจะเข้ามาใช่ไหมแววตางี้จะเข้ามาใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมจะเล่นแล้วใช่ไหม อะไรสนิทกันเร็วจัง
เริ่มสนิท
ฮะสนิทกันเร็วจังเลยเนี่ย ฮะสนิทกันดีเร็วเกินไปเปล่าฮะ
เริ่มสนิท
สนิทกันดีเร็วไปเปล่าฮะฮะ
ปกติไม่เข้าหาเลยนะหนีอย่างเดียว
โอเคนะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับอันเนี้ยอันเนี้ยเจอหน้าครั้งแรกจริงๆนะครับแล้วก็ ทำกันให้ดูแล้วนะว่าเชื่อมกันได้จริงๆนะฮะอาราเบียนไม่ได้น่ากลัวนะครับม้าเลือดร้อนไม่ได้น่ากลัวนะครับนี่เจ้าของก็เกาตรงเกาตูดนะครับอ่าทำได้นะครับเดี๋ยว เอาเฟซพี่บรรจบไว้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็ใครสนใจก็ทักเฟซไปสอบถามได้นะครับอ่าถามทาง Messenger ก็ได้นะครับเดี๋ยว อ่า Messenger ดีกว่าไม่เอาเบอร์ไว้นะครับกลัวนะครับปลอดภัยดีกว่านะครับยุคนี้ยุค ยุคน่ากลัวนะครับบางคนก็หลอกเอาม้าคนนู้นคนนี้ไปขายกันบ้างนะครับเราก็ลงแค่เฟซพอแล้วเนาะสอบถามมันเองนะครับไปแล้วจ้าบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันเอาเทรลเลอร์นะครับเดี๋ยวเทรลเลอร์กลับบ้านกันเดี๋ยวเรามาดูเทรลเลอร์กันว่าหน้าตาเป็นไงสีสันแสบซวงขนาดไหนนะครับ อันนี้ชื่ออะไรนะพี่
เอ่อฟาคี
ชื่อฟาคีนะครับ อ่ะไปละบ๊ายบายดูหน้าดีก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ <laughs>